เฮ้ย กูถามจริงเหอะ
เดี๋ยวหน้าท้อแล้วหน้าท้อละ
กูเห็นใบพัดแล้วอยากยิงใช่ไหม
ลงไปคลองกันสองคน
เอาก็ได้เป็น มันจะได้เป็นฝูงวีรกรรมอยู่แถวเนี้ย
อย่าของหายากนะ
จ้าจ้าจ้า อ๋อ
แห้งกว่าจะหาได้
โอ้ดูบนอะไรวะปั๊มปตทวะ เสร็จแล้ว ทำอะไรวะ
เรื่องแขนหักขาหักอะไรไม่ต้องห่วงมี
มีครบเลยใช่ไหมอุปกรณ์
ครบ ไฟเดียวแม่ง ไฟมันไม่เห็นแสง
แต่ของเราจะมองเห็นบ้างวะภาพกลางคืนนี้ ของเองมันมืดสนิทเลยไหม
ไม่สนิทไม่สนิท
หรือว่าไง สนิท
ภาพหายาก
แต่มันมัวๆใช่ไหมภาพเออ แต่รู้สึกว่าเราเล่นกันครั้งแรกมันมืดกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่สนิท
มันมืดมองไม่เห็นเลยเหรอ นั่นๆๆโอ้โหนี่ง่ายๆมันเป็นอย่างนี้ง่ายๆลงได้ยังวะ
ต้องแม่นนะเฮ้ย
นี่กู จริงๆอะ
อยู่ข้างซ้ายข้างขวา
อยู่ข้างขวา
ขวาใช่ไหม
เออนั่นแหละเออ มาถอยเลยถอย ยังไงโอ้ วอแมน จะโดนใบพัดอ่ะมันจะโดนใบพัดอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหมเออว่าไม่เห็น ถอยมาเลย ถอยมา ถอยมาแป๊บเดี๋ยวประมงกล้องแป๊บ
ดูสิว่ามันลงได้อะ
ถอยมาอีก ถอยมาอีกถอยหลังถอยหลังมาถอยหลังมา โอเคดีดีโอเคเอาลงเลยจ้า
เดี๋ยว มันเข้าไม่ได้หรอกทำไมคุณต้องหย่อนลงไป คิดว่าจะหย่อนคิดว่าจะลงได้อยู่ โอเคลงได้เปล่า
ว่าพอ ลงไง
ก็อีเช็คไง
อีเจ็ดแล้วขาหักหรือเปล่าวะ
ไม่หักไม่หักระยะนี้ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ลงอีกนิดดูอีกนิดอีกนิด
ไม่ได้
ไอ้ตรงเมื่อกี้มันขึ้นอันเนี้ยขึ้นไอ้เออเนี่ย เออนั่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงเออเนี่ย
ถอยก่อน
ได้ละ
โอเค
โอเค เก็ตอะไรวะเก็ต A H O X นี่เปล่าวะ
กดอเมาส์อ่ะแล้วเข้าไปที่ไพลอต
โอ้โหแดงแดงสามด้วยว่ะ
อะไรแดงมากบอกมา
E N G MROT
อืม
แล้วว่า I in S T
อ๋อโอเค แล้ว
เอาไหม
แถบเหลืองๆอะที่เป็น แถบยาวๆอ่ะ
แถบน้ำมันหรือว่าอะไร
เออแถบน้ำมันอ่ะ
โอ้ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมโอเค
งั้นไปกันเถอะ
มา
นะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็พอดูเป็นอะ โอเคแป๊บนึง
มาแล้ว ขึ้นได้ไหม
ไปกันเลย ตูฮานี่หว่า ถ้ามันนั้นอะ ของจริงมันขึ้นนิ่มๆเลยใช่ไหม
เอ้ยของจริงทำไม่ได้อย่างเงี้ย
เออรู้อะถ้ามันทำได้นี่ป่านนี้รู้
ไม่จริงแต่ความจริงอาจจะทำได้แต่คงไม่มีนักบินคนไหนบ้าจะทำ